นักตังสัพพังอปาราทังขมตุโนพันเตมหาเทเลปมาเดนะตะวารัะเยนักตทังสัพพังอปาราทังขมตุโนพันเตมหาเทเลปมาเดนะตะวารัเยนกตทังสัพพังอปาราทังขมตุโนพันเต

to Kitty, Kayukova, Abbe Watan, Nasilis, and the Jangwatapa, you know, Jataroda, Mavatante, are you one